วันนี้ผมจะมาเล่นแบบปูฮาเว่นก๋วยเตี๋ยวนะครับ นะ วันนี้นะครับมีคน วันนี้ผมจะไปที่สุสานโอเค ผมกำลังจะไปอยู่นะครับ นะ ไม่เห็นอะไรน่ากลัวเลยเนาะผมกำลังจะไปสติ๊กเกอร์ไปเรื่อยๆมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าใครอะใครอะฉันจะจับหน้าแก แกนะมันชั่วไม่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 ตามฉันมาไม่ทันนะสิตามมาไม่ทันแถมตัวนกเนี่ยวันนี้ผมเจออะไรแต่แรกๆเดี๋ยวผมไปนอนหลับดีกว่าจะได้เช้าไวๆนั่นรถมาแล้วนะครับผมไม่เล่นเอาออนไลน์เด็ดติ้งไปนอนดีกว่าออนไลน์เด็ดติ้งเฮ้ยใครอะนอนตรงนี้ดีกว่าปิดไฟดีกว่านอนหลับดีกว่าใครแวบๆวะน่ะฮะน้องกลัวแล้วกลัวแล้วเก็บบ๊ายบายครับผีก็คือเพื่อนผมเองนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. She'd not been two weeks from shore when down on her a right whale bore.
The captain called all hands and swore he'd take our whale in tow. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go.